สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อรีวิวของอัน มื้อเช้านี้ฝนตกก็เลยได้ของมาบ่หลายดอกมื้อนี้พี่น้องอัน <coughs> ไปอันสวยๆนะไปสวยๆแล้วก็อันไปอีกตลาดหนึงช่วงบ่ายก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้เซ็นให้เบิ่งเนาะว่าข่อยได้หยังแหน่เนาะอัน <coughs> เริ่ม อันเริ่มที่อันนี้ละกันเนาะอันอันนี้เป็นนาฬิกาพี่น้องค่ะนาฬิกาโบราณอัน นาฬิกาแสงอาทิตย์อะนะพระอาทิตย์เขาใช้จังไดบุนี่แฟนเขาเราซื้อมาอัน สามปอนด์บ่อันนี้สามปอนด์พี่น้อง เห็นไหม <coughs> นี่ แล้วก็ แล้วก็ได้แมวพี่น้องข่อยได้แมวมาสองตัวตัวละห้าสิบพี่ เป็นทองเหลืองทองเหลืองอันนี้ทองเหลือง กระเทือนนี่ก็ได้เรือ เรืออันอันนี้ก็เป็นทองเหลืองคือกันพี่น้องเรือ ซื้อมาขายพี่น้องเห็นบ่เรือ อันนี้ก็เป็นกระดิ่ง อันนี้ข่อยบ่ฮู้ราคาดอกเพราะว่าอันม่วนนี่แฟนข่อยเราซื้อนะแล้วก็เป็นกระต่าย กระต่ายทองเหลืองพี่น้อง บัดนี้อีกกระต่ายตัวหนึ่งตัวนี้สิใหญ่อันนี้สิเป็นลูกมันน่ะ อันลูกกับแม่บ่ แล้วก็อันเป็ดตัวนี้เป็นเป็ด ทองเหลือง <coughs> ทองเหลืองนี่คันเอาไปคัดนี่งามเด้พี่น้องอันนี้แบบว่าเขาอัน เขาเอาไปขายแล้วมันมันมันแบบว่าทิ่มอยู่นำอันกระตานะพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยงามมันเขาสิมีแนวคัดทองเหลืองอันคัดแล้วมันสิเหลื่อมงาม บัดนี้อันอีหยังล่ะนี่ แฟนเพิ่นเล่าซื้ออันนี้ อย่างพวกนี้อันเป็นแก้วพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นของเป็นของโบราณอันนี้เป็นของไอ้อีหยังล่ะ อีหยังบุนี่เขาบ่ฮู้ดอกเด้อพี่น้องอันนี้ เป็นของอันจังไดล่ะ เป็นของโบราณโบราณโบราณน่ะนะ antique กันนะพี่น้อง บัดนี้ก็ <coughs> อันตัวใดเขาบ่ได้บอกราคาแสดงว่าเขาบ่ได้ซื้อพี่น้อง อันแฟนก็เราซื้อน่ะนะอันตัวตัวตัวใดเขาบ่ได้บอกราคา แล้วก็ได้อันนี้มาพี่น้อง อีหยังบุนี่ อัน เราขายจังซี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ข่อยก็ได้อันนี้มา เป็นหอยพี่น้องหอย หอยอันนี้ซื้อมาห้าสิบพีบ่ซื้อมาบ่ ห้าสิบพีเป็นหอย อันอีหอยอีหยังบ่นี่ข่อยที่แรกเขาว่าอัน เขาเอาไปทาสีบ่มันคือเป็นสีจังซี่นะเขาว่า บ่แล้วว่าบ่แม่นแล้วว่าอัน ประเทื่อนี่ก็ได้อันนาฬิกาพี่น้อง นาฬิกา ซื้อมาจากบาทบ่นี่บ่แพงดอกคือ บัดนี้ก็ เลโก้ <coughs> ได้เลโก้มา อันนี้เขาแกะแล้วล่ะอันนี้อันลูกชายข่อยเอาไปเล่นเล่นละอันนี้เขาก็เรียกมาให้เบิ่งแต่กล่องเขาเจ้าเล่นอยู่ข้างในเพิ่นกับตัวนี้ แล้วก็ไอ้บิ๊กอยู่สองสองสองอันนี้ นี่ตัวนี้ ไอ้สี่สี่สี่อันสี่แพ็คสี่แพ็ค ห้าแพ็คกับอยู่ข้างในลูกชายข่อยเล่นอยู่กับตัวนี้นี่ซื้อมาสามปอนด์ ซื้อมาสามปอนด์ แล้วก็อันได้พระปิดตาพี่น้อง พระปิดตา แฟนข่อยเราซื้อมาฝากแล้วว่าแม่นของ antique อยู่บ่เพิ่นว่าเป็นพระปิดตาอัน บ่แน่ใจว่าอันเฮ็ดมาจากหยังเด้พี่น้องเบาเบา เบาเบาพระปิดตานี่แหม อันมีห้อยอันอิหยังล่ะมีห้อยอัน มือน่ะนะเป็นแบบว่าอันห้อยลายมืออยู่นำอันอยู่ในอันพระนำเด้พี่น้อง เห็นบ่พระปิดตา อันเราเห็นว่าข่อยเป็นอัน คือจั่งไม้ไผ่นี่ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีหูนำเด้ เราเห็นข่อยเป็นคนไทยนะเรามักซื้อซื้อของแบบจั่งซี้มาฝากดีดีดีเด้แฟนข่อยน่ะ เห็นบ่พระปิดตา ซื้อมาตลาดตลาดคาบูเซลแล้วก็อัน ได้อันอิหยังล่ะ ฟิลเตอร์นะพี่น้องจั่งซี้ก็ขายได้เด้เป็นฟิลเตอร์จั่งซี้ เขาขายอยู่อันเขาขายอยู่ในร้านน่ะแพงแพงเด้พี่น้องข้อยซื้อมานั่นอัน ข้อยซื้อมาสองปอนด์ เราก็สิไปขาย ขาย หกเจ็ดปอนด์พู้นล่ะพี่น้อง เห็นบ่ กล่องมันสิเป็นกล่องจั่งซี้ข้อยเอาออกจากกล่องมันจั่งสิแนมเห็นกล่องมันเป็นกล่องจั่งซี้พี่น้อง บ่รู้ว่าเขาขายอยู่ในร้านจักบาทเด้ เอามาให้เบิ่งซื่อๆบัดนี้ข้อยก็ได้หยังล่ะเบิดแล้วบัดได้น้อยๆหนึ่งพี่น้องแล้วก็ได้กางเกงยีน กางเกงยีนและรีวาย ใส่บักใหญ่หนึ่ง ใส่บักใหญ่หนึ่งตัวนี้ยังใหม่ๆอยู่ใหม่ๆกางเกงยีนตัวนี้ นี่ล่ะซื้อมาใหม่ๆก็ซื้อมาเก่าหลายมันกัน ซื้อมาเก่าหลายมันมันก็ คือว่ามันเก่าขายยากพี่น้องซื้อซื้อมาใหม่ๆแหน่สองปอนด์บ่ทันมีห้อยอันแบบว่าบ่บ่มีห้อยขาดห้อยหยังเด้ ใหม่ๆ ใส่นี่ใส่ทรงใหญ่อยู่อันซื้อมาสองปอนด์ บัดนี้ก็ อัน มันบ่มีอันย่างเลาะหลายข่อยก็เบิดแนวสิซื้อข่อยก็เลยหาซื้ออันเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าอันเอาข่อยนะ บัดนี้อันก็ได้เสื้อดำมาพี่น้องเสื้อดำอันนี้ป้ายยังบ่ได้เอาออกเด้พี่น้องเห็นบ่ อัน อยู่นำร้านเขาอันติดไว้สิบหกปอนด์บัดแต่ว่าเขาหัน แต่ว่าเขาหันโปรโมชั่นเหลือเจ็ดปอนด์เก้าเก้าข้อยซื้อมาได้ปอนด์หนึ่ง ปอนด์เดียวพี่น้อง อันยี่ห้ออิหยัง New Look New Look เห็นบ่ ข้อยซื้อมาได้อยู่ปอนด์หนึ่ง นะ กับอัน เสื้อที่ข้อยใส่อยู่นี่ข้อยซื้อมาเมื่อวานนี่ปอนด์หนึ่งคือกันอัน ตัวนี้อันซื้อมาแล้วก็ข้อยก็ซักผ้ายามมื้อแลงอะนะกลับมาแต่อัน car boot sale ข้อยก็ซักผ้าอันยี่ห้อมอนซูนตัวข้อยใส่อยู่นี่ ปอนด์หนึ่งคือกัน บัดนี้ก็ Ted Baker Ted Baker พี่น้องเห็นบ่ Ted Baker ข้างหลังมันก็เป็นกระดุม ดุมมันก็ ผ้ามันดีดีอันผ้ายี่ห้อนี้แหมพี่น้อง Ted Baker นี่ บ่ อันจักข่อยสิซื้อเอิ้นบ่ฮู้ว่ามันใส่หยังอะนะอันจักสิให้ลูกสาวข่อยหรือสิให้ข่อยดอก เพราะว่าข่อยกับลูกสาวข่อยตอนนี้สิใส่เสื้อผ้าใส่เดียวกันแล้วนะ Ted Baker ตัวนี้ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่ง ปอนด์หนึ่งคือกันตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดมันได้น้อยๆนึงละพี่นี่พี่น้อง ตัวสุดท้ายอันมอนซูน อันผู้ใดอยู่อังกฤษเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกว่ายี่ห้อนี้ผ้ายี่ห้อนี้แพงแพงพี่น้อง อันมันก็บ่แบบว่ามันมันเป็นผ้ามันเป็นจังไดเป็นเสื้อผ้าทรงจังซี่นะพี่น้อง ทรงคือจังข่อยใส่นี่มันสิเป็นผ้าแบบจังซี่นี่ ผ้าแบบจังซี่เนี่ยแพงได้แพงกว่ายี่ห้ออัน อันอิหยังล่ะแพงอ่ะล่ะถือว่าแพงอ่ะล่ะจักสิไปเปรียบใส่ผ้ายี่ห้อใดเนาะมันก็แพงอ่ะนะ ถือว่าแพงอ่ะล่ะนี่ เห็นบ่ ไปข้างหลังมันบ่เห็นปานใดเป็นส่งส่งนี่นะพี่น้อง ตัวนี้ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่ง เขาว่ามันงามดีนะ สิใส่ได้อยู่บ่จัก นั่นล่ะ แต่มาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไปมื้อเช้านี่ตลาดฝนมันตกเขาเจ้าบ่มาขายของ มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็ย่างลบไปลบมาลบมาลบไปอยู่หั่นล่ะ เนาะค่ะเนาะพี่น้องอันมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังสวัสดีค่ะ